สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA 23 โหมด Ultimate Team ครับผม ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิว Gareth Bale การ์ด End of Era นะครับผมการ์ด End of Era นี้จะออกมาให้นักเตะที่แขวนสตั๊ดในปีนี้นะครับผม โดยที่ Gareth Bale ก็เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ และก็ช่วยกดถูกใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผม ก่อนอื่นเลยเรามาดูประวัติของ Gareth Bale กันก่อนนะ Gareth Bale นี่เป็นนักเตะทีมชาติเวลส์ครับผม ชื่อจริงของเบลก็คือแกเรตแฟรงค์เบลครับ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบัน Gareth Bale อายุเพิ่ง สามสิบสาม ปีนะครับ ถือว่าแขวนสตั๊ดในอายุที่ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับผมสำหรับนักเตะในปัจจุบันนี้จะแขวนสตั๊ดหลังจาก สามสิบหก สามสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ แต่ว่า Gareth Bale เพิ่งอายุ สามสิบสาม ครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่แขวนสตั๊ดเร็วนะครับผม Gareth Bale เกิดที่คาร์ดิฟประเทศเวลส์ครับ โดยสโมสรที่ทำให้เขาแจ้งเกิดนะครับผมนั่นก็คือสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนนั้น Gareth Bale ยังเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่นะครับ ตอนที่แจ้งเกิดกับเซาท์แฮมป์ตันนะ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ตอนนั้นก็ยังเล่นแบ็กซ้ายอยู่นะครับตอนอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่ว่าหลังจากที่ฟอร์มตกต่ำครับ มันจะมีจังหวะที่ Gareth Bale ต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับ นั่นนะคือจังหวะแจ้งเกิดของเขาเลย แจ้งเกิดแบบเต็มตัวเป็นนักเตะระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็คว้ารางวัล พี เอฟ เอ ของอังกฤษนะครับ ได้ถึง สอง สมัยก่อนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยสถิติโลกเลยนะ ในตอนนั้นสำหรับ Gareth Bale ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Gareth Bale นะ ทุกคนก็รู้จัก Gareth Bale ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูstat ต่างๆของ Gareth Bale การ์ด End of Era กันก่อนนะครับผม stat ในการ์ดใบนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เลยนะครับผม stat แยกย่อยแต่ละอย่างก็คือมีค่า pace เก้าสิบเอ็ด มีค่า shoot เก้าสิบสาม มีค่า pass เก้าสิบสอง มีค่า dribbling เก้าสิบ มี defense เก้าสิบ มี physical แปดสิบหก ครับผม Gareth Bale คนนี้สูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว Player Work Rate เป็น High Medium Attacking High Defensive Medium Gareth Bale ถนัดเท้าซ้าย มีskill move สี่ ดาว มี Weak Foot สี่ ดาว ตำแหน่งที่อยู่ในการ์ดใบนี้ ตำแหน่งหลักจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู ครับ คือปีกขวา แต่ว่า Gareth Bale ตัวนี้จะเล่นได้อีก สาม ตำแหน่งครับ นั่นก็คือแบ็กซ้าย วิงแบ็กซ้าย แล้วก็มิดฟิลด์ฝั่งขวาครับผม สโมสรก็คือ แอล เอ เอฟ ซี ในลีกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา สัญชาติของ Gareth Bale นั่นก็คือสัญชาติเวลส์ต่อไปไส้ในของ stat ของ Gareth Bale ครับ Gareth Bale มีค่า pace อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด มี sprint speed เก้าสิบสอง Acceleration เก้าสิบ ค่า shooting มี เก้าสิบสาม Attacking Position แปดสิบเก้า มีค่า Finishing เก้าสิบ มี Shot Power ถึง เก้าสิบเก้า เลยครับ Long Shot เก้าสิบห้า มี Volley เก้าสิบสาม Penalty แป ดสิบเจ็ด Stat เกี่ยวกับ Passing ครับ Passing จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง Vision แปดสิบเจ็ด Crossing เก้าสิบเจ็ด Free Kick Accuracy เก้าสิบเก้า Short Pass เก้าสิบเอ็ด Long Pass แปดสิบเก้า แล้วก็มี Curve ถึง เก้าสิบเก้า เลยครับ มีค่า Dribbling อยู่ที่ เก้าสิบ Accuracy เก้าสิบ Balance แปดสิบสี่ Reaction แปดสิบเจ็ด Ball Control เก้าสิบเอ็ด Dribbling แปดสิบเก้า Composure ถึง เก้าสิบสี่ เลยครับ ส่วนค่า Defending ของ Gareth Bale ก็ถือว่าเยอะครับ มีถึง เจ็ดสิบสอง มีค่า Intercept เจ็ดสิบเอ็ด Heading Accuracy เก้าสิบเก้า เลยครับผม Defensive Awareness หกสิบหก Standing Tackle เจ็ดสิบ Slide Tackle แปดสิบเจ็ด ต่อมาค่า Physical ค่า Physical ก็สูงเหมือนกันนะครับ ค่า Physical ของ Gareth Bale มีถึง แปดสิบหก เลยครับ มีค่า Jumping ถึง เก้าสิบเก้า Stamina แปดสิบห้า Strength เก้าสิบ แล้วก็มี Aggression เจ็ดสิบหก ครับ ต่อมาเราไปดูพลังแฝงของ Gareth Bale กันครับ พลังแฝงของ Gareth Bale มีถึง เจ็ด อันเลยครับผม มี Long Throw In ก็คือมีทุ่มไกลครับ Injury Prone เนี่ยไม่น่าจะเป็นพลังแฝงแล้ว คือเป็นตัวที่เจ็บง่ายนะครับสำหรับ Gareth Bale ต่อมามีค่า Flair ครับผม แล้วก็มี Long Shot Taker มี Speed Dribbler แล้วก็มี Outside Foot Shot ครับ ยิงด้วยข้างเท้าด้านนอก พลังแฝงสุดท้ายของ Gareth Bale ก็คือ Chip Shot ครับ คือสามารถยิงลูกชิป หรือยิงลูกย้อยข้ามหัวผู้รักษาประตูได้ดีครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับค่าพลังต่างๆของ Gareth Bale หลังจากผมได้เอาไปใช้งานดูแล้วนะครับ Gareth Bale ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอด ทุกคนต้องทำครับ ผมแนะนำว่าต้องทำเลย คือหลักๆแทบจะไม่มีข้อเสียเลยครับ เอาไปเล่นเนี่ยคือมันคล่องตัวมันยิงคมมันวิ่งเร็วนะครับผมแข็งแกร่ง skill move ก็มีถึง สี่ ดาวอย่างเงี้ยผมว่าเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็มีค่าพลังถึง เก้าสิบสาม ครับ ค่าพลังโดยรวมของเขาเนี่ยเกือบเต็มเกือบทุกค่าพลังเลยครับสำหรับค่าพลังของ Gareth Bale ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหากองหน้าที่จะใช้ไปยาวนะครับผมผมแนะนำ Gareth Bale ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของ Gareth Bale ตัวนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวผมที่ list กันไว้นะครับผม ข้อดีแรกของ Gareth Bale เลยนั่นก็คือ Player Work Rate ครับเขามี Attacking คือเป็น High นะครับผม มันก็จะสามารถทำให้ความเข้มข้นในการเล่นเกมรุกของ Gareth Bale เนี่ยมีเยอะครับผมอ่ะเราไปต่อที่ข้อดีข้อต่อมาเลยของ Gareth Bale ข้อที่ สอง ก็คือสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งครับ มีทั้ง อาร์ ดับเบิลยู แอล บี แอล ดับเบิลยู บี อาร์ เอ็ม ครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อหนึ่งครับผมสำหรับ Gareth Bale แต่นี่มันก็แค่น้ำจิ้มนะ เราไปดูข้อดีข้อถัดไปของ Gareth Bale เลยก็คือความเร็วครับ เขามีค่า pace อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ก็จริง แต่ว่าเอาไปเล่นจริงอ่ะ คือผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเอาไปเล่นอ่ะ Gareth Bale มันลิงก์ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แล้วก็ทีมชาติเป็นทีมชาติเวลส์ครับ มันหาตัวลิงก์ยากผมก็ไม่ได้ใส่เคมีอะไรเลย ค่า pace อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าเร็วมากเลย sprint เก้าสิบสอง acceleration เก้าสิบ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้ Gareth Bale อะ ถ้าดูมันเหมือนจะไม่เร็วแต่ว่ามันเล่นจริงอะมันเร็วครับถึงถึงแม้ว่าพลังจะไม่ถึง เก้าสิบเก้า มันก็ เก้าสิบ ต้นๆก็ถือว่าเร็วครับสำหรับตัวนี้บวกกับ เอ ไอ ของ Gareth Bale นะข้อดีข้อที่สามของ Gareth Bale นั่นก็คือความเร็วต่อมาข้อดีข้อต่อมาเลยก็คือยิงคมครับสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้เขามีค่า shooting ถึง เก้าสิบสาม นะถ้าเราไปดูไส้ในของ shooting เนี่ยมันจะมี ความสามารถเกี่ยวกับการยิงมันก็จะมี finishing shot power นะครับผม volley อย่างเงี้ยคือมัน เก้าสิบ ขึ้นหมดเลยนะ Gareth Bale ตัวนี้มี finishing ถึง เก้าสิบ แล้วก็มี shot power เก้าสิบเก้า ก็คือยิงแรงครับ มี long shot ถึง เก้าสิบห้า อีกอย่างหนึ่งคือเวลาผมใช้ Gareth Bale ตัวเนี้ยในการยิง power shot นะครับผมคือการซูมยิงอ่ะกด power shot เนี่ยผมรู้สึกว่ามันง้างได้เร็วขึ้นกว่าตัวอื่นอ่ะ เอ ไอ ของ Gareth Bale ด้วยหรือเปล่าเป็นเพราะ เอ ไอ ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันง้างเร็วแล้วคือกว่ากองหลังเขาจะวิ่งมามันก็ยิงไปแล้วอันนี้คือมันโกงมากเลยอันเนี้ย คือผมอยากให้ คุณผู้ชมลองเอาไปใช้ดูนะครับการใช้ power shot ของ Gareth Bale นะครับผม มันโกงเลยสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้ส่วนข้อดีข้อถัดมาของ Gareth Bale เลยก็คือค่า passing เขาเป็นกองหน้าถ้าเราเอาไปเล่นกองหน้าแล้วเป็นกองหน้าที่มีค่า passing เยอะนะครับมี short pass เก้าสิบเอ็ด มี vision ถึง แปดสิบเจ็ด อย่างเงี้ยหรือก็มี long pass อะไรพวกเนี้ยครับมันสามารถเอาไปเป็นกองหน้าที่สามารถจ่ายบอลทะลุช่องให้เพื่อนก็ได้หรือจะเลี้ยงไปยิงเองก็ได้มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยจะสับสนครับเวลาที่จะต้องป้องกัน Gareth Bale ของเรานะครับผมมันจะไม่รู้ว่าจะไปป้องกันไม่ให้ส่งหรือว่าไม่ป้องกันไม่ให้เลี้ยงไปดีครับผมประมาณนี้นะนี่ก็คือข้อดีข้อนี้คือ passing เราไปต่อข้อดีข้อต่อมาเลยของ Gareth Bale ก็คือมีค่าเลี้ยงบอลถึง เก้าสิบ แต่ว่าเลี้ยงบอลดีกว่า เก้าสิบ แน่นอน confirm Gareth Bale ตัวนี้มีค่า dribbling เก้าสิบ มีค่าความคล่องตัว agility เก้าสิบ มีค่า ball control เก้าสิบเอ็ด แล้วก็มี composure ถึง เก้าสิบสี่ ครับค่า dribbling ของ Gareth Bale อ่ะถือว่าสูง แล้วก็ไปใช้จริงก็สูงอย่างจริงเลี้ยงดี ก็ confirm นะครับผมโอเคข้อถัดมาของ Gareth Bale ข้อดีข้อถัดมาก็คือสามารถเล่นลูกโด่งได้ดีครับเพราะว่าเขามีค่า jumping เก้าสิบเก้า heading accuracy เก้าสิบเก้า แล้วก็มีความสูงอีก หกฟุตหนึ่งนิ้วมันทำให้เขาสามารถเล่นลูกโด่งสบายๆเลยหาคนที่เปิดบอลแม่นๆให้เขาก็พอครับผม แล้วก็ Gareth Bale ตัวนี้ก็พร้อมที่จะทำประตูในกรอบเขตโทษด้วยลูกกลางอากาศให้กับคุณผู้ชมข้อดีข้อถัดมาของ Gareth Bale ก็คือมีค่า physical สูงครับเราไปดู physical ของ Gareth Bale ถึง ถึง physical รวม แปดสิบหก นะครับผมแต่เราไปดูมี jumping เก้าสิบเก้า มี strength เก้าสิบ นะครับผมมันจะไปโดน drop ลงด้วย aggression ของ Gareth Bale ที่น้อยแล้วก็ stamina ที่น้อยครับผมแต่ว่า strength ถือว่าเป็น ข้อดีข้อนี้ของ Gareth Bale ต่อมาเรามาดูข้อดีข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปคือพลังแฝงเยอะครับ ค่าพลังแฝงของ Gareth Bale มี ผมจะบอกว่ามี หก นะ เพราะว่า Injury Prone เนี่ยผมไม่นับนะครับ เพราะมันจะเป็นการบาดเจ็บง่ายนะครับผมผมจะให้แค่ หก พลังแฝงของ Gareth Bale มีหกอ่ะแต่ใช้ได้จริงมันก็จะมี Flair มี long shot taker speed dribbler outside foot shot แล้วก็ chip shot นะ ไอ้ทุ่มไกลผมว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วกับ Injury มันไม่ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะ ผมให้มี ห้า ตัวสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้ก็ยังเยอะนะครับสำหรับพลังแฝงของ Gareth Bale ก็คือเป็นข้อดีของ Gareth Bale ข้อนี้ ส่วนข้อดีข้อต่อมาของ Gareth Bale เลย ผมคิดว่าสำหรับค่าทำ SBC ประมาณแสนนิดๆตอนนี้นะครับผมมันเป็นค่าทำที่ถูกมากสำหรับนักเตะ rate เก้าสิบสาม อย่าง Gareth Bale นะครับผมแสนต้นๆเนี่ยค่าทำมันก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งถูกครับผมต่อมาก็จะถึงข้อดีข้อสุดท้ายแล้วของ Gareth Bale ครับต่อมานั่นก็คือ เอ ไอ ของ Gareth Bale มันโกงครับถ้าใครเล่น FIFA ภาคก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก่อนที่จะมาถึง ยี่สิบสาม เนี่ย ตัว Gareth Bale จะเป็นตัว meta ของแต่ละภาคอยู่แล้ว แล้วคราวนี้ อี เอ ก็ทำอย่างนั้นอีกทำให้ Gareth Bale ตัว เก้าสิบสาม เนี่ยจะเป็นตัว meta ของภาคนี้อีกเนี่ย คือโกงมาก เอ ไอ ของเบลเนี่ยคือคือมันครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูคุณผู้ชมต้องลองไปใช้ดูนะครับผมนี่ก็คือข้อดีข้อสุดท้ายของ Gareth Bale ใช่ไหมเยอะเยอะข้อดีข้อดีของ Gareth Bale อะเยอะต่อมาเรามาดูข้อเสียกันบ้างของ Gareth Bale นะข้อเสียข้อแรกที่ผม ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วคือลิงก์ยากสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้อย่าไปคิดถึงเรื่องลิงก์เลยคือ Gareth Bale ตัวนี้ลิงก์ยากอยู่สโมสร แอล เอ เอฟ ซี ของ Major League Soccer มันก็ลิงก์ได้แต่เฉพาะนักเตะ Major League Soccer ใช่อยู่ว่านักเตะ Major League มันก็จะมีตัวเก่งที่ออกมาเป็นการ์ดพิเศษเยอะแต่ว่าถ้าเราเอาตัวพวกนั้นมาลิงก์นักเตะตำแหน่งอื่นของเราที่มันเป็นตัวตัวเก่งๆของของลีกอื่นอ่ะเราก็จะไม่ได้ใช้งานนะครับผมผมคิดว่าเราไม่ต้องใช้เคมีก็ได้สำหรับ Gareth Bale ตัวนี้ผมลองไปใช้ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ลิงก์กับใครเลยนะครับ มันก็คือลิงก์ยากแหละแล้วอยู่ทีมชาติเวลด้วยนะครับผมเราไปดูข้อเสียข้อถัดมาเลยจะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้ stamina น้อยครับมันแปดสิบห้าสำหรับ Gareth Bale ที่เล่นเกมรุกสำหรับผมอะเอา Gareth Bale ไปเล่นหน้าแล้วก็ให้เขาวิ่งลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับมันก็จะหมดง่าย stamina แปดสิบห้าเนี่ยไม่พอครับแต่ว่า ก็ถ้าใครไปปรับให้ Gareth Bale ยืนหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะได้นะครับผม สำหรับข้อเสียข้อนี้ก็คือ ความอึดหรือ stamina นั่นเองอ่ะอีกข้อนึงแล้วกันข้อเสียอีกข้อนึงเป็นข้อสุดท้ายแล้วมีสามข้อข้อที่สามก็คือเจ็บง่ายครับเขามีพลังแฝง injury prone อยู่นะครับมันก็คือมันเจ็บง่าย โดนปะทะแรงๆเนี่ยบางครั้งครั้งสองครั้งก็เจ็บแล้วนะครับนี่ก็คือข้อเสีย นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากหรอกพอมันเจ็บมันก็ มันเจ็บแป๊บนึงแล้วก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีมันก็ recovery กลับมาครับตัวนี้มันก็ไม่ได้อะไรหนักหนาครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้ความคิดผมนะผมว่า Gareth Bale ตัวนี้ใช้ได้ยาวๆเลยเพราะว่ามันพลัง เก้าสิบสาม เลยครับมีทุกอย่างที่นักเตะตำแหน่งกองหน้าแล้วก็ปีกเอาพูดง่ายๆนักเตะเกมรุกต้องมีอ่ะเขามีทุกอย่างที่นักเตะเกมรุกต้องมีมีค่า shoot power เก้าสิบเก้า long shot เก้าสิบห้าฟรีคิกก็ยัง เก้าสิบเก้า อีก นะครับผมมี curve เก้าสิบเก้า มี heading accuracy เก้าสิบเก้า มี ค่า jumping เก้าสิบเก้าเงี้ยมี strength ถึง เก้าสิบอย่างเงี้ยโกงมากนะครับผม ผมให้ สุดยอดเลยเอาตอนนี้ผมจะเกียรติที่ผมให้นะผมให้ Gareth Bale เก้าเต็มสิบแล้วกันนะหักการลิงก์ยากของเขาไปลิงก์ยากแล้วก็เจ็บง่ายของเขาไปผมให้เก้าเต็มสิบนะครับสำหรับ Gareth Bale ตัวนี้ต้องเอาต้องไปทำเลยครับทุกคนต้องไปทำเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Gareth Bale การ์ด End of Era นะครับ End of Era คือสิ้นสุดยุคสมัยของ Gareth Bale นะครับผม แต่ว่าเขาก็ยังฝากผลงานก็คือการ์ด End of Era เก้าสิบสาม ไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ